รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
แกรีบไปอะไรนะ
บุรีรัมย์
บุรีรัมย์
ครับครับแน่นอนครับมีโอกาส
แกก็เลย ได้ครับ
ขออนุญาตเข้าไปคารวะพี่ๆที่พื้นที่
ไปโกต้อง
ต้อง ครับครับ
อย่างนี้ มอบให้มอบ นี้
ครับ
เป็นวันดีแล้วทุกคนก็มาร่วมยินดีกับท่านผู้การ
ครับ
ธีรเดชนะคงดีที่มารับตำแหน่งใหม่ที่จังหวัดนนทบุรีก็ ทางคณะกตรทุกท่านก็ยินดีที่จะสนับสนุนท่านผู้การเผื่อมีภารกิจใดๆที่จะให้ช่วยสนับสนุนก็
ครับ
ทางคณะก็ยินดีและพร้อมที่จะเป็นส่วนหนึ่งร่วมกับทางกตรนนทบุรีด้วยครับ
ครับขอบคุณมากก็เช่นกันนะครับมีอะไรให้ตำรวจรับใช้ยินดีครับ
ครับ ครับ
ครับสำหรับทุกคนนะฮะก็ผมก็มาใหม่ก็ทำไปตามจุดด้วย
ใช่ครับ
ขอบคุณครับครับผมครับ
โอเค พยันสมเด็จครับท่าน
ได้ครับ
ไว้ปกปักคุ้มครองแล้วก็ขอบารมีสมเด็จ
ครับ
เจ้าคุณธงชัย
ครับ
ช่วยปกป้องท่านผู้การ
ครับ
ธีรเดชคงดีนะ
ครับครับ
สิ่งหนึ่งเลยขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเลยครับ
แข็งแรง
แล้วก็ มีความสุข
ครับ
และเป็นมิตรกับ
ครับ
ทุกๆคนแล้วทุกคนก็รักแล้วก็เคารพท่านผู้การครับ
ครับขอบคุณมากพี่ชายครับ
ครับ
ครับครับ
ปุ๊บได้ขึ้นรอง พี่โตไปปุ๊บก็ได้ขึ้นผู้การเลย
โอ้สุดยอดเลย ไปปุ๊บถูกย้ายเลย ไม่ใช่
ได้ขึ้นนะ
ได้ขึ้นได้ขึ้น
ก็พี่โตก็ไป
ครับงานที่
ที่ตรงราชพฤกษ์
อ๋อใช่ครับ
ที่มาชมเสร็จครับ
ครับครับขอบคุณมาก
อันนี้ก็
ครับ
ในของกินอยู่ในเครือเขาก็มีดอกไม้เต็มไปหมดเลย
ดอกไม้ครับต้อนรับพี่ชาติ
โอ้
เดี๋ยวมา
ก็มีอะไรทั้งการ
ได้ครับได้ครับพี่ครับ
เพราะว่าส่วนอันนี้บางบัวทองก็
ครับ
นี่นะคุยหน่อย มาหน่อย
ก็เดี๋ยวเลือกตั้งก็ไปตกที่บางศรีเมืองนะครับกี่โมงครับ ไปบ่าย บ่ายโมงครับ
ผมดร.สิทธิศักดิ์ เจียวพงศ์พิพัฒน์ประธานกตรสภ.ปลายบางนะครับวันนี้ได้นำคณะกตรนนท์ไร้พรมแดนประกอบด้วยแต่ละโรงพัก นะฮะโดยวันนี้ข้างๆผมนี่คือท่านชูศักดิ์หรือคนรู้จักกันส่วนใหญ่คือโกอ่างท่านเป็นกตรของบางบัวทองท่านก็มาร่วม มาแสดงความยินดีกับท่านผู้การ ท่านพลตำรวจตรี ธีรเดชนะคงดีนะที่ท่านมารับตำแหน่งเป็นผู้บังคับการจังหวัดนนทบุรีคนใหม่นะผมเองก็เลยนำคณะ มาเพื่อมา สวัสดีท่านเรื่องที่ท่านมารับตำแหน่งใหม่นะวันนี้ก็ประกอบด้วยหลากหลายของกตรที่มาร่วมกันนะแต่สิ่งหนึ่งคือเรามีนโยบายและจิตอาสาที่จะมาช่วยงานตำรวจ ของแต่ละโรงพักตลอดจนงานของตำรวจปจวนนทบุรีนะฮะเดี๋ยวให้ท่านโกอ่างบางบัวทองพูดนิดนึงครับเชิญครับผู้อ่างครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็ได้มาแสดงความยินดีกับท่านผู้การสารพี ที่ท่านมารับตำแหน่ง เป็นผู้การจังหวัดนนทบุรี ก็พวกเรากตตรก็พร้อมช่วยดูแล จังหวัดนนทบุรีให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปครับ
ครับก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ